สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับคลิปต่อมาแล้วนะครับ ในคลิปนี้เนาะเป็นคลิปที่ 4 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะคลิปที่4นะครับ ก็จะ มาทำต่อนะครับในข้อ 16 19 20 21 22 23 24เนาะโอเค24โอเคครับมาต่อกันเลยเนาะเพื่อจะเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ข้อ 19 นะครับเขากำหนดให้ f(x) เท่ากับ x กำลัง2บวก bx บวก c แล้วก็ diff 1ครั้ง แล้วก็แทนค่า 2 ลงไปเท่ากับ 6 diff 2ครั้งแทนค่า 2 ลงไปก็เท่ากับ 6 เช่นเดียวกัน แล้วอินทิเกรตของฟังก์ชันนี้ก็มีค่าเท่ากับ 1 ถามหาค่า a b c นะครับ โอเค ก็มาดูกันถ้าเรา diff 1ครั้งใช่ไหม ก็มันจะเป็น 2ax บวก b ใช่ไหมครับ ถ้า diff 2ครั้งนะครับ ก็จะเป็น 2a เฉยๆแล้วก็ใช้ตรงนี้นะครับ จากที่มันแทนค่าแล้วก็มีผลลัพธ์ให้มาในการหาคำตอบ ตรงนี้เนาะถ้าเป็น f diff 2ครั้งนะครับ ก็จะเป็นมีค่าเท่ากับ6ซึ่ง6มันก็คือ 2a นะครับ a เดียวเราก็ได้เท่ากับ3เนาะ ย้ายไปหาร2หาร6เท่ากับ3เราได้ a เท่ากับ3แล้วก็ไปแทนค่าในสมการต่อมาก็คือ1 diff 1ครั้งนะครับ f diff 1ครั้งแทน2ลงไป2คูณ3 x ของเราก็คือ2เนาะ บวก b นะครับ มีค่าเท่ากับ6 2คูณ3เป็น6 6คูณ2เป็น12 b บวก b เท่ากับ6 b ของเราก็จะได้เท่ากับลบ6นะครับ12ลบ6เท่ากับ6เมื่อเราได้ a กับ b แล้วเราก็มาหา c จากไหนจากตัว integrate integral จำกัดเขตตรงนี้นะครับ เราก็มาดูกัน integrate ของ 0 1 ax กำลัง2บวก bx บวก c dx จะได้เป็น ax กำลัง3ส่วน3บวก bx กำลัง2ส่วน2บวก cx เนาะก็ดีกรีเพิ่มมา1นะครับ ของตั้งแต่ x เท่ากับ0ถึง1นะครับ แทนค่า1ก่อนแล้วค่อยมาลบกับ0นะครับ จากที่เห็นเนาะเราจะได้ว่า2แทนค่า ab เนาะ3 3คูณ x กำลัง2แป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ก็เป็น 3x กำลัง3ส่วน2 i ส่วน3สิ บวก ต้องเป็นลบ6 x กำลัง2ส่วน2บวก cx ทีนี้เขาให้ x เท่ากับ1กับ x เท่ากับ0เนาะ เราก็ตัวแรกเราต้องแทนค่าเป็น1ก่อนเลย ก็จะเป็น1กำลัง3 1กำลัง2แล้วก็คูณ1นะครับ ลบกันกับ3คูณ0กำลัง2ส่วน3ลบ6คูณ0กำลัง2ส่วน2แล้วก็ บวก c คูณ0นะครับ ก็คือลบ0นั่นแหละ ซึ่งมันก็จะได้เป็น3ส่วน3เป็น1เนาะ อันนี้ก็ตัดเหลือลบ3ก็จะได้ว่า ลบ3บวก c นะครับของเรา มีค่าเท่ากันกับ1นะครับ ตามที่โจทย์กำหนดเนาะ1นะครับ c ของเราก็มีค่าเท่ากับ ตรงนี้ ลบ3นี่เป็น1เนาะลืมบวก1ได้ไงเนี่ย c ของเรานะครับก็จะมีค่าเท่ากับ3เพราะเราย้ายลบ3ไปบวกแล้วก็ย้าย1ไปลบนะครับ โจทย์ถามหา a บวก b บวก c นะครับ3บวกลบ6บวก3เนาะก็เท่ากับ0พอดีตอบข้อกอไก่นั่นเองครับ ต่อมานะครับข้อที่20นะครับข้อ20เนี่ยเขากำหนดให้ z เป็นคำตอบของสมการนี้ แล้ว z กับลบ z bar มีค่าเท่าไหร่ เขาเกิดมาว่า z เนาะ z มันก็คือ a บวก bi ใช่ไหมจำนวนจินตภาพที่เรารักนั่นเอง <laughs> ทีนี้วิธีการหาคำตอบเนี่ย ถ้าเราไม่แยกนี้เราจะไม่สามารถแยกได้นะเราก็ควรจะใช้สูตรก็คือลบ b บวกลบ root b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a สูตรในการหาคำตอบของพหุนามกำลังสองนะครับ โดยที่ตัวแรกสัมประสิทธิ์เนาะ a b c นะครับคือสัมประสิทธิ์ของ แต่ละตัวนะครับถ้าเราแทนค่าลงไปนะครับเราก็จะได้เป็น ลบ2บวกลบ root ลบ2กำลังสองลบ4 a คือ1 c ก็คือ5เนาะ เท่ากับ0แล้วก็ส่วน 2a ก็คือ2คูณ1นะครับ ก็จะได้เป็น2บวกลบ root 4ลบ20ส่วนด้วย2เท่ากับ2บวกลบ root 16ส่วน2นะครับ ก็ root 16เนี่ย มันติดลบเลยเนาะเพราะว่าค่าน้อยลบค่ามากนะครับ บวกลบ4i นะครับ root 16เนี่ยมันก็คือ root ลบ16เนี่ยมันก็คือ root 16คูณกับ root ลบ1ใช่ไหมแล้ว root 16เนี่ยเราก็ถอดได้เป็น4แล้วก็ root ลบ1ก็คือ i นั่นเอง ก็ได้ค่านี้ออกมาเป็น2บวกลบ 4i ส่วน2ถ้าตัดทอนนะครับก็จะได้เป็น2บวกลบ 2i นะครับ มีทั้งหมด2คำตอบ ทีนี้ถ้าเรานำไปพลอตกราฟนะครับ เราจะได้ว่า คำตอบก็คือเป็นจุด22ตรงนี้22กับจุด2ลบ2นะครับ2ลบ2ก็มีทั้งหมด2ตัวด้วยกัน นะครับ โจทย์เขากำหนดอะไรบอกว่าเขากำหนดว่า quadrant ที่1 quadrant ที่1ก็คือจุด22ใช่ไหม จุด22ดังนั้นคำตอบที่อยู่ในจุด22มีแค่ตัวเดียวก็คือ2บวก 2i นะครับ เป็นคำตอบเดียวของ z เนาะ โจทย์ถามหาอะไรโจทย์ถามหา z ลบ z bar เนาะ z bar ของเราก็ จัดรูปเลยก็เป็น2ลบ 2i z ลบ z bar นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ2บวก 2i ลบกับ2ลบ 2i เท่ากับ ci นะครับข้อนี้ตอบข้อคอควายครับ ci โอเคครับข้อ20ก็เรียบร้อยแล้ว ต่อมาครับมาดูที่ข้อ21กันเลย ข้อ21เป็นฟังก์ชันอีกแล้วฟังก์ชัน diff 2ครั้งเท่ากับ 3x บวก5สำหรับชุดจำนวนจริง x มีค่าสูงสุด f เท่ากับ3ที่จุด x เท่ากับลบ1แล้ว f 2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราต้องหาสมการ f(x) เฉยๆก่อนเนาะ โจทย์เขาให้ตรงนี้มาใช่ไหม เราจะได้ว่า f diff x เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ คือเรากลับไป integrate เนาะก็จะเป็น 3x กำลัง2ส่วน2บวก 5x บวก c ซึ่งเราไม่รู้ค่า ใช่ไหม แล้วก็เขาให้อะไรมาอีกเขาบอกว่า ค่าสูงสุด ที่จุด x เท่ากับ1ดังนั้นถ้าเราแทนค่า x เท่ากับลบ1เนี่ยเราจะได้ว่า มันมีค่าเท่ากับ 0ทำไมถึงมีค่าเท่ากับ0ก็เพราะว่ามันเป็นจุดค่าสูงสุดไงค่าสูงสุดมันก็ ค่าสูงสุดเนี่ยมันก็คือจุดวกกลับเนาะก็ x เท่ากับ0นั่นเองy เท่ากับ0ถ้าเราแทนค่าลงไปนะครับในตัว diff เนาะ แล้วก็จะได้เป็น 3ส่วน2บวก อันนี้เราแทนค่าลงไปแล้วก็เป็นลบ1ลบ5บวก c เท่ากับ0 c จึงมีค่าเท่ากับ5ลบ3ส่วน2มีค่าเท่ากับ7ส่วน2เนาะ โอเคเราก็ย้อนกลับไปหา f ปกตินะครับโดยการอินทิเกรตเหมือนเดิม ก็จะเป็น3ส่วน2 x กำลัง3แล้วก็ส่วน3อีกทีหนึ่ง บวก 5x กำลัง2ส่วน2บวก c ของเราก็คือ7ส่วน2ใช่ไหมก็เป็น7ส่วน2 x แล้วก็บวกค่า c ใหม่นะครับ ทีนี้เราก็มาหาค่า c ใหม่อีกแล้วหาค่า c ใหม่ หาจากไหนหาจากที่บอกว่าที่จุด x ลบ1เนี่ยมีค่าเท่ากับ3ตรงนี้ไง ที่จุด x ลบ1มีค่าเท่ากับ3ก็แทน x เป็นลบ1แล้วก็เท่ากับ3นะครับ3เท่ากับ อันนี้ก็ตัดกันนะครับก็เหลือ ลบ1กำลัง3ส่วน2บวก5ยกกำลังลบ1ลบ1กำลัง2ส่วน2บวก7ส่วน2คูณลบ1บวก c นะครับ อันนอกพื้นที่ไม่พอเดี๋ยวขอย่อก่อน โอเคครับ ถ้าเราแก้สมการนะครับ ย้ายพวกตัวเลขไปหาด้วยกันเนาะ ก็จะได้เป็น3ลบ1ส่วน2บวก1ส่วน2สิเพราะว่ามันย้ายมาแล้วเนาะ บวก1ส่วน2ลบ5ส่วน2บวก7ส่วน2เท่ากับ c นะครับ7ลบ5เหลือ2 2ส่วน2บวก1ส่วน2เป็น3ส่วน2 3ส่วน2บวก3ก็จะมีค่าเท่ากันกับ5ส่วน2เท่ากับ4เราก็จะได้สมการ f(x) ของเรานะครับก็คือ3ส่วน2 x กำลัง3ส่วน3บวก5ส่วน2 x กำลัง2บวก7ส่วน2 x บวก5ส่วน2นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดรูป x กำลัง3มาลองหน่อยเนาะ ก็จะเป็น ตัวนี้เนาะเพราะเราตัด3ออก โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามหา f 2ใช่ไหม f 2ก็แทนค่า2ลงไปนะครับ ก็จะเป็น2กำลัง3ส่วน2บวก5คูณ2กำลัง2ส่วน2บวก7คูณ2นะครับ แล้วก็บวก5ส่วน2ก็จะได้เป็น8ส่วน2บวก4 5 20 20ส่วน2บวก7 2 14ส่วน2บวก5ส่วน2จะได้เป็น51ส่วน2นะครับ ตอบ51ส่วน2ซึ่งตรงกับช้อยข้อจอจานนะครับ โอเคครับ ข้อ 21 ก็จะประมาณนี้เนาะก็อาจจะค่อนข้างเยอะขั้นตอนนิดนึง ถ้าเราทำคล่องแล้วอาจจะบวกลบคูณหารได้เร็วกว่านี้นะครับ ต่อมาครับมาดูข้อที่ 23 ข้อ 22 เนาะ 22เขาให้เมทริกซ์มาอีกแล้ว เมทริกซ์เยอะจังเลย A เท่ากับเมทริกซ์ชนิดนี้x ลบ1 4 5 2 1 9 2 y 6 เนาะ minor a 3 2เท่ากับ 15 cofactor ของ a 2 3เท่ากับลบ49 x บวก y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราหา a เรามาดู a 3 2ก่อน a 3 2มันก็คือเซตของ 3 2 เนาะ x 4 5 1 a 2 3มีค่าเท่ากับ x ลบ1 9 2 y โอเค จากตรงนี้เราก็จะเห็นว่าเราควรดู a 2 3 3 2ก่อนเนาะ เพราะว่ามี a แค่ตัวเดียวนะครับเขาให้แบบว่าเขาให้ minor ของ a 3 2เนี่ยมีค่าเท่ากับ 15 นั่นก็คือเราหาเป็น det เลย เท่ากับ 15 นะครับ นี่ก็ได้เป็น x ลบ20 นะครับ เท่ากับ 15 เนาะ ก็คือคูณไขว้นั่นเอง วิธีการหา det 2คูณ2เนาะ x เดียวก็จะมีค่าเท่ากับ 35 นะครับ โอเค เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาหา cofactor ของ a 2 3เลย ก็ c 2 3นะครับ เท่ากับลบ1 2บวก3แล้วก็ det ของ x ลบ1 9 2 y มีค่าเท่ากับลบ49ลบ1แล้วก็อันนี้เป็น det เนาะ แทนค่า x ลงไปเลย x ของเราก็คือ 35 นะครับ ที่เราหามาแล้ว ลบ49อ่ะ ผมตัดลบก่อนเนาะเพราะว่ามันอยู่2ฝั่งก็ลบตัดลบได้เลย จะได้ไม่ต้องคิดมากเนาะแล้วก็มาหาเดทเหมือนเดิมเลยก็คือ35คูณ 2y ลบกับ9คูณลบ1ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ49ครับ35คูณ2ก็เป็น 70y 9คูณลบ1ก็เป็นบวก9บวก9ย้ายไปฝั่งนู้นก็จะเป็น49 49บวก9เอ้ยลบ9สิ แป๊บนึงนะครับเหมือนผมหาผิดเลย อ๋อ ผมแทนค่าผิด minor เท่ากับลบ15เนาะ เท่ากับลบ15แสดงว่าอันนี้ก็เป็นลบ15เนาะ x ก็จะมีค่าเป็น5เฉยๆก็ว่าอยู่ทำไมค่ามันดูแปลกๆจังเลยเนาะ x เท่ากับ5นะครับแทนค่าใหม่เนาะ โอเค ตรงนี้ก็จะได้เป็น5 2เป็น10นะครับ 10y 10y เท่ากับ40นะครับ y เดียวก็เท่ากับ4หาค่า x บวก y ก็ x บวก y นะครับมันก็เป็น5บวก4เท่ากับ9นะครับ ตอบข้อขอไข่ นะครับ โอเค ต่อมาข้อ23ข้อ23อ่านโจทย์เลยครับก็คือในการแข่งขันมวยสากลคณะกรรมการการจัดแข่งขันจัดให้มีการแข่งขันแบบพบกันหมดเลยปรากฏว่าต้องจัดแข่งขันทั้งหมด15คู่ การแข่งขันเนี่ยจะมีจำนวนเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เขาบอกว่า เวลาเขาแข่งก็คือ สมมติผมให้ a เนี่ยเป็น จำนวนทุกคู่แล้วกันจำนวนคู่ ของ นักมวย เวลาเราจัดแข่งขันเนี่ยเราก็ต้องจัดแบบเลือกมา2คู่ใช่ไหม เลือก2คู่ จาก n นะครับ ซึ่งเลือก2คู่มาได้15คู่ก็คือ15วิธีนั่นเอง15วิธี15ครั้งอะไรประมาณนี้ โอเคครับ การเลือกเนาะการเลือกแล้วก็มีตัวเดียวในความน่าจะเป็นของเราเนาะมันก็คือ CNR นั่นเอง ก็จะได้ว่าเป็น C เลือกA เลือก2เนี่ย มีค่าเท่ากับ15นะครับ n ของเรามีค่าเท่าไหร่เนาะก็ n fact ส่วน n ลบ 2 แฟกแล้วก็2แฟกนะครับเท่ากับ15โอเคเดี๋ยวผมจัดรูปใหม่ก่อนลาก15มาไกลๆก็จะเป็น n n ลบ1 n ลบ2แฟกส่วน2แฟกแล้วก็ n ลบ2แฟกตัดทอนนะครับปั๊บปั๊บก็จะเหลือเป็น n ลบ1ส่วน2เท่ากับ15ถ้าลืม n นะต้องมี n ตรงนี้ด้วยเนาะ n คูณ n ลบ1แล้วก็ n ลบ2ตรงนี้ต้องคูณ n ด้วยนะครับฉะนั้น n คูณ n ลบ1มีค่าเท่ากับ30ก็อะไรที่มันคูณกันและ30ต่างกันอยู่ตัวเดียวก็มีแค่5คูณ6เนาะเท่ากับ30ซึ่ง n มันคือค่ามากใช่ไหมก็คือ n จะได้เป็น6นะครับก็จะตอบ6คู่ คู่แสดงว่าคำตอบมันน่าจะเป็น6คู่แต่ว่ามันไม่มี12คนเนาะก็6คู่ n เท่ากับ6 6คู่ตรงนี้มันใช่6คู่เสียต้องเป็น6คนเพราะว่ามันนักมวยมันแข่งคนเดียวเนาะ6คน15คู่โอเคก็ตอบข้อคอควายนะครับต่อมานะครับก็เริ่มเบอร์นิดนึงแล้วเนาะข้อ24นะครับข้อสุดท้ายของคลิปนี้แล้วเย้โอเคเส้นโค้งอีกแล้วเส้นสัมผัสเส้นโค้ง y เท่ากับ x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2ลบ 6x บวก5ที่จุด x กำลัง2เนี่ยทำมุม x ในแนวแกนใดในแนวแกนใดเวลาที่เราวาดรูปแกน x y ใช่ไหมเดี๋ยวผมวาดคร่าวๆก่อนทั้ง3รูปเลยเนาะมันจะมีมุมอยู่ทั้งหมด3แบบใช่ไหมสมมติว่าถ้าเป็นเส้นตรงแบบนี้เนาะเส้นตรงแบบนี้มุมที่เรานับเราจะนับมุมนี้เนาะมุมนี้เป็นมุมป้านถ้าเส้นตรงเอียงแบบนี้เป็นมุมแหลมถ้าเส้นตรงตั้งฉากกันมันก็จะเป็นมุมฉากแล้วก็ถ้ามันขนานอีกตัวหนึ่งถ้ามันขนานแบบนี้ จะมีแบบขนานอีกตัวหนึ่งเนาะไม่เป็นมุม โอเค วิธีการหา ทำไง เส้นสมบัติเส้นโค้งเราจะ คือถ้าเราดูที่แต่ละอันใช่ไหมมันจะมีความแตกต่างอยู่ตรงเดียวก็คือความชัน ดังนั้นเราก็ดูที่ความชันนะครับวิธีการดูความชันในสมการเนี่ยเราก็ดิฟหนึ่งครั้งพอนะครับเป็นความชันเนาะ ก็จะได้เป็น 3x กำลัง2ลบ 6x ลบ6นะครับ ทีนี้เขาบอกว่าจุด x เท่ากับ2ใช่ไหมก็แทนค่า2ลงไปเลยนะครับ2ลงไปเลยก็จะเป็น3คูณ2กำลัง2ลบ6คูณ2ลบ6 3 4 12อ่ะ12ลบ12ลบ6เท่ากับลบ6คือความชันติดลบ ความชันติดลบหมายความว่าไงหมายความว่าเราต้องเอาความชันตรงนี้ มาดูว่ามันคือกราฟชนิดไหนกันแน่ ซึ่งถ้าเป็นมุมป้านตรงนี้นะครับจะเป็นกราฟ m น้อยกว่า0ถ้าเป็นมุมแหลมความชันจะมากกว่า0ถ้าเป็นมุมฉาบความชันจะเท่ากับ0นะครับแล้วก็ถ้าหาค่าไม่ได้จะเป็นขนานนะครับนี่หาค่าไม่ได้เนาะความชัน หาค่าไม่ได้ จากข้อ24เนี่ยเราได้ความชันเท่ากับลบ6ซึ่งน้อยกว่า0น้อยกว่า0ก็เป็นมุมป้านก็ตอบข้ององูนั่นเองครับ ข้อนี้มันทดสอบความเข้าใจนะครับถ้าเราเข้าใจมันแต่แรกเราแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะหาได้เลยโดยที่ไม่นานด้วย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ครบ6ข้อแล้วนะครับ ไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับโอเคครับสวัสดีครับ